ฉันเอาอีกแล้วค่ะทุกคน ฉันบินไปเกาหลีมานั่นเองนะคะ ฉันพูดเลยว่าแบรนด์นี้เนี่ย ฉันเล็งไว้จากประเทศไทยแล้ว ที่บอกว่าไม่ได้ก็ไม่เป็นไร แต่จริงๆแล้วก็เป็นนะ นี่จ้ะเจ๊ดึง เนี่ยแหละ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  안녕 안녕 อีกแล้ว เพราะว่าอะไร ฉันเอาอีกแล้วค่ะทุกคน ฉันบินไปเกาหลีมานั่นเองนะคะ คลิปนี้เอกก็เลยจะมา haul Korea ค่ะ พูดแหละไปทุกครั้งก็ซื้อทุกครั้ง ซึ่งสิ่งที่เอกทุบมาในคลิปนี้นะคะ ก็เรียกว่า
ทุบมากรุบกริบคือไม่ได้เยอะมากแต่ว่าแต่ละชิ้นที่ทุบมาเนี่ยก็เรียกว่าจึ้งแล้วก็อร่อยเพราะว่ารอบนี้ฉันมีขนมด้วยเธอคือฉันกินแล้วฉันอร่อยฉันก็เลยขนมาเลยจ้ะแบบฉ่ำๆนั่นเองนะคะก็
เดี๋ยวมาดูแล้วกันเนอะว่าทริปนี้เอกตำอะไรมาบ้างนะคะทุกคนปะเริ่มเริ่มเริ่มเดี๋ยวเอกขอเริ่มจากแบรนด์นี้กันก่อนเลยนะคะทุกคนจึดึง Open YY จ้า เป็นแบรนด์เกาหลีนะ ซึ่งฉันพูดเลยว่าแบรนด์นี้เนี่ย ฉันเล็งไว้จากประเทศไทยแล้ว ว่าฉันไป ฉันจะต้องเข้าช็อปแบรนด์นี้แน่นอน และที่สำคัญ ฉันก็ติ๊กเอาไว้แล้วว่า 2 ชิ้นนี้แหละฉันจะต้องทำถ้าฉันไม่ได้ ฉันจะอ่อมฉันจะแบบ ฉันจะโมโห ฉันจะแบบนอยตลอดทั้งทริปเนอะแต่สุดท้ายคือได้มาเป็นที่เรียบร้อยนั่นเองนะคะ ชิ้นแรกขอเปิดด้วยกล่องอันนี้เลย เพราะว่าเป็นชิ้นที่แบบ number one เลยว่าชิ้นเนี้ยต้องซื้อแน่นอน เพราะว่าอีชิ้นเนี้ยไม่ได้ก็ไม่เป็นไรไม่ซีเรียสแต่ชิ้นเนี้ยซีเรียสนั่นก็คือ จึง รองเท้าค่ะ คือมันเป็นรองเท้าทรงแบบนี้เธอ ทรงบัลเล่ใช่ไหมแล้วก็มีความแบบเป็นเน็ตเน็ตแบบนี้เนาะ เพราะว่าช่วงเนี้ยเหมือนมันฮิตเนาะ มันมีแบรนด์หนึ่งที่แบบราคาสูงอะเอย่าปะเออ ประมาณนั้นแหละที่มันแบบ3 4 5หมื่นนะเธอ ฉันก็เลยรู้สึกว่าแบบว้ายฉันอยากได้แต่ฉันไม่สะดวก เพราะว่ามันสูงเกิน เราก็เลยไปเจอแบรนด์ Open YY แบรนด์นี้นั่นเอง ซึ่งแบรนด์นี้เอาตรงปะไม่รู้จักมาก่อน แต่ว่าเอกรู้จักโดยกนาฏพันธ์กับพีพีกริดเราก็เลยแบบเออ เข้าไปดูหน่อยแล้วเห็นว่าอันเนี้ยมันคือ new collection ก็เลยแบบเห็นแล้ว ไม่ซื้อไม่ได้ คือพูดเลยว่า กลิ่นหนังหอมมาก เพราะว่าใน detail มันเป็นหนังนะเธอ แล้วตรงนงตรงเน็ตอะไรก็แบบมีบงมีโบดีทง detail เนอะดู Open YY แบบจึ้งๆ ใหญ่ๆ ไปเลยจ้า พื้นเพลินใดๆ มันแฟชั่นมันเก๋มาก เพราะว่าแบรนด์ Open YY เนี่ย มันจะมีความ street street นิดนึงเนาะ happy happy อีกละ จึงและชิ้นต่อมานะจ๊ะ ชิ้นที่ 2 ที่บอกว่าไม่ได้ก็ไม่เป็นไร แต่จริงๆแล้วก็เป็นนะ เพราะว่า 2 ชิ้นนี้คืออยากได้มาก แต่แค่อยากได้แบบอันดับ 1 กับอันดับ2จึดึง เป็นเข็มขัดเธอ ฉันให้ดูเป็นไงคือเป็นเข็มขัดหนังแท้นะคะทุกคนมันแบบมีความเก๋อะมันมีความหมุดหมดได้ๆเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมคือเอาไว้ใส่แบบชิลๆสบายๆได้เลยเพราะเอกอะมีใส่ไปแล้วแหละครั้งหนึ่งแล้วแบบมันจึ้งอะเอกก็ค่อนข้างชอบเนาะแล้วเนี่ยเธอฉันได้ดู detail เขามีสลัก Open YY ตรงนี้ด้วยแบบเล็กๆตรงนี้ แบรนด์เนี้ยฉันพูดได้คำเดียวว่าสาย street ต้องชอบมันคือแบบ street มากแต่ก็ต้องขอพูดตรงๆเนอะว่า Open YY เนี่ยเป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่ราคาค่อนข้างสูงอยู่นะเพราะว่าอย่างรองเท้าเนี่ยก็ 6,000 กว่าบาทมั้งเธอถ้าฉันจำไม่ผิดนะส่วนอันเนี้ยก็ประมาณ3เกือบ 4,000 นะเธอก็ค่อนข้างสูงอยู่แต่สำหรับเอกแล้วเอกรู้สึกว่าด้วย material แล้วก็ packaging ต่างๆอ่ะเอ้ยมันไม่ได้กะโหลกกะลานะคะถือว่าเป็นแบรนด์เกาหลีที่ฉันให้อยู่ถือว่า ไม่รู้ใครว่าแพงก็แพงแต่ฉันรู้สึกว่าฉัน happy ต่อมานะคะทุกคนนี่จ้ะเจ๊ดึง Blue Elephant คือไปเกาหลีอะเนอะมันจะมีแบรนด์แว่นของเกาหลีอยู่ไม่กี่แบรนด์หรอกที่จะต้องไปก็คือแบรนด์
Blue Elephant เราหนึ่งแล้วก็ Gentle Monster เราหนึ่งนั่นเองเนอะฉันไปมาแล้วของ Monster แต่มันไม่มีถูกใจแต่ฉันกลับถูกใจของ Blue Elephant นะคะทุกคน
อุ้ย packaging อยู่นะกล่องเกิ่งใดๆรวมถึงกระโปรงกระเป๋าใส่แว่นก็คือมีความตอแหลตอแหลอยู่สิ่งที่ตามมานะคะทุกคน จึง เป็นแว่นใสนะคะกรอบสีชาแบบนี้ก็ใส่ให้ดูไปเลยสิคะ เป็นไง อันนี้ไม่เกี่ยว ดูดิมีความเกาหลีเวอร์เห็นไหมคือเอกว่ามันเก๋เว้ยเพราะว่าเอกว่ามันใส่แล้วมันทำให้หน้าเอกอะมันมีความเล็กเนาะคือจริงๆแล้วว่าตอนจะซื้อเธอฉันมีความลังเลว่าจะเอากรอบสีใสหรือว่ากรอบสีชาดีนั่นเองเนาะเอกว่ามันแบบสามารถใช้ได้กับลุคแบบสบายๆทำให้หน้าเราดูมีอะไรดีอะไรเงี้ยแล้วทรงนี้มันเป็นทรงที่ทำให้หน้าเราอะมีความเรียวเห็นปะ เนี่ยคือชอบมากคือจึ้งเลยอะเธอซึ่ง material อะก็ ให้ฟังเสียง คืออ่ะพูดตรงๆมันก็มีความกรองแกรงกองแกรงประมาณนึงแต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นแบบพลาสติกกะโหลกกะลาอะไรอย่างงี้เนอะคือถ้าเทียบกับ Gentle Monster อ่ะmaterial Gentle Monster ดีกว่าเพราะเอกไปจับมาแล้วมันมีความหนักอยู่แต่ว่าอันเนี้ยมันมีความเบาแบบกองแกงกองแกงนิดนึงแต่ว่าไม่ได้กะโหลกกะลาขนาดนั้นเนอะแต่ถือว่าเอ้ยราคามันก็ค่อนข้างน่ารักอยู่นะเธอฉันก็เลยคิดว่าซื้อมาแบบขำๆกรุบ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 เพราะว่าอย่างที่บอกว่า packaging มันจึ้งอ่ะเธอ เนาะเนาะเนาะต่อมาเธอ เนี่ยแหละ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  คือคลิปที่แล้วว่าที่เอกได้ทำ haul ไปเนอะมันคือโทนเนอร์ที่เอาไว้เช็ดหน้าเนอะซึ่งตอนนั้นเอกซื้อเป็นสีเขียวที่บอกว่าเป็นสูตรลดสิวใช่ปะคือฉันพูดตรงๆเลยว่าฉันไปใช้มาแล้วเว้ยแล้วฉันรู้สึกว่าเฮ้ยมันดี ฉันก็เลยตำมาอีกรอบหนึ่งนะ แต่ว่ารอบนี้ตำมาเป็นสีชมพูเนอะเป็นสูตรคอลลาเจนที่ทำให้แบบหน้าผิวขาวใสเนอะแต่ยังไม่ได้ใช้เนอะซึ่งรอบที่แล้วที่เอกได้บอกไปว่าเพื่อนเอกที่ซื้อเหมือนกันอะแล้วนางใช้อะคือนางใช้สีนี้เว้ยทุกคน แล้วนางบอกว่าเฮ้ยมันดี เราก็เลยลองซื้อสีนี้มานั่นเองนะ ก็เลยแบบยังไม่ได้ลองแต่อีสีเขียวมันดีอะแล้วเอกก็เลยคิดว่าอันเนี้ยอยากจะป้ายยามากสำหรับแบบว่าใครชอบแบบโทนเนอร์แผ่นตัวเนี้ย เช็ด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 ได้หรือว่าก่อนแต่งหน้าเธอก็เอามาติดหน้าปึ้งปึ้งปึ้งสักแบบ5 นาที10 นาที แล้วเธอก็ค่อยแต่งหน้าเอกว่าผิวมันก็จะมีความชุ่มชื้นขึ้น ซึ่งฉันโหวตมากตัวนี้เดี๋ยวฉันจะไปลอง แต่ฉัน confirm ว่าดีอ่ะเพราะว่าสีเขียวฉันใช้แล้วฉันชอบอ่ะ เนาะ ความสวยความงามต่อเลยละกัน นี่จ้ะ เป็น อะไรวะ อ๋อ เป็น sun stick นะคะทุกคนเหมือนเป็นครีมกันแดดนั่นแหละ แต่ว่าเป็น stick นั่นเองนะของ อะไรวะ ช่างมันเดี๋ยวขึ้นชื่อให้อ่านไม่ออกจบ คือมันเอาไว้แบบว่าเติมครีมกันแดด จะบอกว่าครีมมันก็ไม่ใช่อีดอก มันเป็นแบบว่า stick เนาะ คือเรียกว่าเป็นการเติมกันแดดระหว่างวัน เป็นการแบบใช้ stick นั่นเองนะคะทุกคน ซึ่งเวลาเหมือนเราแบบหน้ามัน เราเติมไปหน้าเราก็จะ matte ขึ้น เรียกว่าเหมือนเป็นอีกตัวหนึ่งที่ก็ค่อนข้างซับความมันอยู่นะเธอ เห็นลูกน้องใช้แล้วดูมันจึ้งดีก็เลย เอ้ย ซื้อบ้างนะคะ ซึ่งราคาเนี่ยอยู่ที่ 25,900 วอนนะคะ แต่ว่ามันเป็น 1 แถม 1 พอดีถือว่าคุ้มอยู่นะ เดี๋ยวเปิดให้ดูแล้วกันเนอะว่ามันเป็นยังไงนะ เพราะว่าฉันก็ไม่เห็นเหมือนกัน เอ้ย เป็นอย่างนี้เธอ เห็นไหมคุยจึ้งจึ้งอยู่นะ แบบ packaging ดูน่ารัก SPF 50บวก PA บวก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 นะเธอ ฉันอาจจะไม่ได้ทาให้นะ เพราะว่าฉันทาครีมกันแดดไปก่อนหน้านี้แล้ว เดี๋ยวไปลอง ต่อมาชิ้นนี้คือเป็นชิ้นที่แบบ ฉันเห็นแล้วแบบไม่ซื้อไม่ได้จริงๆจึดึง เป็น foundation นะคะทุกคนของแบรนด์ OBGE อ่ะ ไม่รู้ว่าแบรนด์อะไรแต่ว่าเป็นแบรนด์ของเกาหลีนะเธอ เป็นรองพื้นแบบ stick อีกแล้วนวัตกรรมเกาหลีนี่คือแบบล้ำอยู่เหมือนกันเนาะเป็นแบบอย่างนี้เลย แล้วก็ถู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 ที่หน้าใช่ปะ และความเก๋มันคืออะไร ตูด 2 in 1 มาก มีแปรงเอาไว้แบบ ปัดปัดปัดไปเลย ซึ่งเอกขอพูดตรงนี้ว่าเอกใช้มาแล้ว2ครั้งเนอะเดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดู คือผิวดีมาก คือผิวแบบกลืนไปกับผิวเลยอะคือไม่แปลกใจเลยว่าทำไมผู้ชายเกาหลีอะแม่งแบบไม่โป๊ะอะคือแต่งหน้าไม่ลอยไม่วอกอะเพราะว่าอันเนี้ยมันคือรองพื้นของผู้ชายนะเอกซื้อที่โอลิฟยังอะเธอคือโซนของผู้ชายแบบมันจะมีหน้าผู้ชายแบบชัดเจนเลยอะเธอว่าแบบอันนี้คือสำอางผู้ชายนะ จะบอกว่าคือตัวเนื้อของเขาอะทาไปแล้วอะจะให้ผิวที่มีความ matte นะเธอ matte แบบนี้ เห็นปะมันจะมีความ matte นะเธอ มันจะไม่ได้แบบ glow ขนาดนั้นนะเขามาคู่กับ cleansing foam ด้วยนี่ แต่ฉันยังไม่ได้ใช้นะ ก็เลยไม่รู้ว่าแบบมันดีหรือไม่ดียังไงอ่ะ ก็เดี๋ยวไปลองดูนะเธอ ลงไม่ถึง 5 นาทีอ่ะ ผิวจึ้งจริง อันนี้ฉัน confirm และอีกอันหนึ่งนี่จากของแบรนด์เดียวกันเธอเป็นลิปเปลี่ยนสีค่ะ เป็น lip balm Honey Butter Lip Balm นะคะทุกคนอ่ะเห็นในรูปไหมในรูปก็คือเปลี่ยนจากปากแบบว่าปากคล้ำนะคะ เป็นปากสีแบบสีชมพู ซึ่งอันเนี้ยที่ฉันซื้อมาเพราะฉันเห็นแล้วฉันแบบฉันชอบเพราะว่าฉันอะ test กับมือมาแล้ว ก็เลยแบบเปลี่ยนสีดี ซึ่งสีแบบไม่แดงจนสาวเกินไปอ่ะคือแบบฉันทาวันนี้ฉันยังดูเป็นกระเลยทุยยังดูเป็นสาวมากกว่าอันนี้อีก อันนี้คือมันค่อนข้างธรรมชาติมากเธอ เอ้าคืออะไรวะทำไมมันมีสองอันอะ อันนี้เป็น Honey Lip Balm คืออะไรอะทำไมมันมีสองอันวะงงอ๋อ Moon Change Lip Balm มันจะมีลิปที่อันนี้มั้งน่าจะเปลี่ยนสีปะกูทาไปเลยกูไม่รู้หรอกว่าไหนเปลี่ยนสีไม่เปลี่ยนสีเนาะ โอเค ฉันรู้แล้วเธอ คือไอลิปสีขาวอันเนี้ยจะเป็นลิปปกติอะเหมือน feel เหมือนวัสลีนอะไรอย่างเงี้ยเธอ คือจะไม่ได้เปลี่ยนสีเนาะเหมือนแบบใครที่แบบอยากได้ความ glow ความ gloss อะไรอย่างเงี้ยก็ตัวนี้บำรุงเนาะแต่ตัวเนี้ยก็บำรุงด้วยแต่ว่าจะเปลี่ยนสีนั่นเองนะคะอีตัวนี้เลยเนาะซึ่งสีที่เปลี่ยนนั้นมันไม่ค่อยชัดอะแกมันไม่ค่อยชัดในกล้องอะมันไม่เห็นอะแต่ว่าเธอลองทาทับไปสีมันก็จะอมชมพูนั่นเองเนาะซึ่งอันเนี้ยฉัน test แล้วฉันรู้สึกว่า อย่างที่บอกสีไม่โป๊ะก็เลยซื้อมาเลย จบ ต่อมาก็คือจื้อดึง PCO Gel คือฉันพูดเลยว่าอันเนี้ยฉันใช้จริงแล้วตอนฉันไปอ่ะฉันเอาไปด้วยจากที่ไทยแล้วมันหมดเอกก็เลยแบบเห็นในอดวิยังมันมีก็เลยตัดสินใจซื้อมานั่นเองนะคะทุกคนซึ่งตัวเนี้ยหลายคนเคยใช้ก็ไม่รู้จะพูดอะไรแต่คนที่ไม่เคยใช้ก็เอาเป็นว่าขอรีวิวเอาไว้เลยละกันเนอะว่าตัวเนี้ยมันเป็นมอยเจอไรเซอร์เนอะสำหรับคนที่ผิวแพ้ง่ายหรือผิวไม่แข็งแรงอะไรอย่างเงี้ยคือเอกจะแบบใช้เวลาแบบก่อนนอนแล้วก็อย่างก่อนแต่งหน้าเนี่ยก็จะได้ผิวที่มีความ glow เนอะเพราะก่อนเอกแบบว่าลงกันแดดไปเนี่ยเอกใช้ไปแล้วเนอะเห็นไหมผิวมันก็จะ glow คือมันจะทำให้ผิวเนี่ยแข็งแรงนั่นเองเนอะแล้วก็ผิวนี้มีความชุ่มชื้นขึ้นนั่นเองนะคือพูดเลยว่าตัวเนี้ยหมดแล้วเอกซื้อซ้ำบ่อยมากเอก love มากอ่ะคือต่อให้แบบฉันจะหนีไปใช้มอยเจอไรเซอร์ตัวอื่นอ่ะสุดท้ายฉันกลับมาตลอดเวลานั่นเองเนอะพอหมดแล้วก็เลยซื้อที่เกาหลีนั่นเองเนอะคือที่เกาหลีแม่งจริงๆอ่ะมันมีอีกไซส์หนึ่งที่แบบไซส์ใหญ่มากที่แบบที่ไทยไม่มีอ่ะตอนแรกว่าจะซื้อแต่ไม่ใช่อะไรกระเป๋าไม่พอนะก็รีวิวไว้เลยนะคะทุกคนซึ่งจริงๆปะที่ไทยก็มีโนอีดอกไม่ต้องบินไปถึงเกาหลีกูได้ตลกเวอร์อันนี้ ยังไม่จบไหนๆก็พูดเรื่องความสวยความงามแล้วขอมาต่อกันอีกละกันสำหรับนี่ค่ะเป็นลิปนะคะทุกค นของ Hince ค่ะ สีนะคะเป็นสี Bloomy นะคะซึ่งอันนี้จะเป็นรุ่น Slim Fit Liquid Velvet ซึ่งรอบที่แล้วเอกซื้อเป็นอันนี้ทุกคน ซื้อเป็นตัวนี้เลย ใช้บ่อยมากเพราะว่าสีคือจึ้งเกินจริงๆ รอบนี้เอกก็เลยเปลี่ยนนะคะทุกคนมาซื้อเป็นรุ่นที่มีความ velvet ขึ้น คือเอกว่ามันจะมีความ matte ขึ้นกว่าตัวนี้นะคะทุกคนเพราะอาดูจากสีตูดเห็นไหมใสๆกับด้านๆนะ เดี๋ยวจะลอง swatch ให้ดูนะคะทุกคนเคยรู้สึกว่ามันเป็น velvet ก็จริงแต่มันไม่ได้แบบไม่ได้ matte จนเกินไปอ่ะมันก็ยังมีความ glow นิดนึง แต่ว่าไม่ได้ glow เท่านะ เดี๋ยวลองเปรียบเทียบให้ดูเลยละกัน โอเค นี่จ้าทุกคนเห็นไหมสีล่างอ่ะคืออีที่เอกซื้อมาล่าสุดนะอีที่มันเป็น velvet นะคะทุกคนเห็นไหมสีมันก็จะไม่ได้ glow ขนาดนั้น มันก็จะมีความแบบด้านๆเนาะแต่ว่าอันนี้คือสีที่เอกซื้อรอบที่แล้วนะ มันก็จะมีความ glow กว่า มันจะมีความเป็นน้ำๆมากกว่านะ แต่เอกว่าแบบเนื้อมันแบบนิ่มอะเนื้อมันนุ่มดีอะเธอเออนะคะแต่ว่าที่ซื้อมาอ่ะพูดก็พูดอีดอกมันคือ1แถม1ซื้อมากับรุ่นน้อง ก็เลยเออ1แถม1หรองั้นซื้อเลยก็ได้ตามมานะคะทุกคน โอเค ต่อมาจ้ะจะดึง ยังไม่พ้นเรื่องความสวยความงาม ซื้อหวีมาจ้า ซื้ออะไรไม่ซื้อซื้อหวีมาเนาะจะเป็นหวีแปรง1อันนะคะ 2,000 วอน กับเป็นหวีที่เอาไว้ dry ผมอะไรอย่างเงี้ยเนาะ 1,000 วอนนะคะ คือฉันพูดเลยว่าฉันน่ะไปลองจากร้านที่แบบเกาหลีเขาชอบมีตู้ถ่ายรูปกันเนาะแล้วเขาก็จะมีแบบอีพวกแบบ อีเครื่องเสริมสวยอ่ะเออให้แบบเราแบบหวีหวีหวีหรือจับแต่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วฉันรู้สึกว่าเออหวีของเกาหลีแม่งเป็นของยี่ห้ออะไรวะอีดอกทำไมมันถึงแบบว่าสางผมแบบละเอียดมาก ซึ่งอันเนี้ยเหมือนรุ่นน้องเอกซื้อมาตอนชีไปเดินที่ไดโซะหรืออะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะเดี๋ยวเอกไปถามรุ่นน้องให้เนอะราคาถือว่าถูกดีเนอะมันดีอ่ะเห็นปะเนี่ยเห็นปะเนี่ยเธอดูดิ มันแบบมันละเอียดอ่ะฉันชอบอ่ะเออเห็นไหมและอันนี้ล่ะเดี๋ยวขอลองหน่อยเนี่ยคือตะปุ่มตะปุ่มมันแบบจึ้งอ่ะเห็นปะเห็นไหมเวลาในผมเนี่ยเธอดูดิดูดิคือมันแบบอย่างเงี้ยมันอย่างเงี้ยมันยกไปได้เลยอ่ะแล้วผมมันไม่พันด้วยอ่ะแล้วมันไม่กินผมไม่แบบไม่ดึงผมขนาดนั้นอ่ะอุ้ยดูดิอุ้ย I love เห็นไหมฉันบอกแล้วว่ามันเลิศจริงๆเธอฉันแนะนำเลยอีหวี2ตัวเนี้ยเธอไปหาซื้อมาให้ได้นะถือว่าแบบดีมากเลิศ แล้วก็ฉันลืมมันไปได้ยังไงวะอีดอกนี่ลืมไม่ได้เลย Contact Lens คือไปเกาหลีก็ต้องซื้อ Contact Lens นะไม่ซื้อไม่ได้นะ เพราะว่าร้านมันเยอะมากแล้ว Contact Lens ที่เกาหลีคือสวยมาก ซึ่งไม่ได้บอกชาวเน็ตนะ บอกตัวเอง เพราะว่าไปเกาหลีมาแล้ว รอบนี้รอบที่ 3 เพิ่งเคยซื้อ Contact Lens ที่เกาหลีจ้าเอกซื้อเป็นของอะไรวะ อีอันเนี้ยมันคือ O Lens หรือว่า C Lens วะ คือไม่รู้ว่ามันคือแบรนด์อะไร แต่ว่าเออมันจะอยู่แบบ คือฉันไปซื้อที่ฮงแดมันก็จะเออมีอยู่เยอะเหมือนกันนะคะ ซึ่งรุ่นที่เอกซื้อจะเป็นรุ่น Falling in Love Lee ไม่มี Lee ด้วย Falling in Love นะคะทุกคนเป็นสี Cocoa ไม่ใช่อีกอีดอกเป็นสี Choco Color นะคะทุกคนนี่สีเป็นประมาณนี้เลยเธอคือมันจะมีความธรรมชาติมากเดี๋ยวเอกจะแกะให้ดูเนาะนี่เธอเห็นไหมนี่คือสีของมันนะทุกคนสีมันก็จะแบบธรรมชาติเลยอะมันเป็นน้ำตาลแบบน้ำตาลช็อกโกแลตเลยอะเธอซึ่งเขาจะขายเป็น2กล่องแบบนี้เธอกล่องหนึ่งอะมันจะได้อยู่2คู่และเขาก็จะให้น้ำยาคอนแทคเลนส์มานั่นเองเนาะเดี๋ยวฉันจะลองไปใช้ดูแล้วกันเนอะแต่เดี๋ยวสีเอกจะขึ้นรูปข้างๆให้ที่แบบเห็นชัดกว่านี้แล้วกันเนอะเพราะว่าในอันนี้มันค่อนข้างไม่ค่อยชัดเท่าไหร่แต่รู้แบบมองตาภายนอกคือรู้เลยว่าอันนี้ธรรมชาติของจริงมาทีนี้ก็คือจบไปแล้วสำหรับแบบความสวยความงามต่างๆต่อมาเอาเป็นขนมกันดีกว่ามันถึงขั้นที่ต้องแบกขนมในเซเว่นเกาหลีอ่ะอันนี้คือสิ่งที่เอกภูมิใจนำเสนอมากๆเพราะฉันตำเลยค่ะ3ถุง เป็นขนมต็อกบ็อกกินะคะทุกคนแต่ว่ามันจะเป็นเหมือนแบบอย่างเงี้ยเป็นกรอบๆนะคะทุกคนจริงๆแล้วมันก็จะไม่ได้เชิงแบบว่าเป็นต็อกบ็อกกิเวอร์เวิร์นอะไรขนาดนั้นหรอกแต่ว่ารสชาติมันค่อนข้างอร่อยเลยเธอมันมี only เฉพาะในเซเว่นเท่านั้นนะคะทุกคนคือแนะนำเลยและข้างหลังก็คือไม่ค่อยส่งเสริมแบบการดื่มแอลกอฮอล์เท่าไหร่หรอกเขาบอกเอาไว้แก้มกับแบบพวกเบียร์เบอร์ก็คือพูดก็พูดพูดแล้วมันหิวชิมเลยเพราะฉันก็จำรสชาติไม่ได้แล้วรู้แต่ว่ามันอร่อย หอมมากดมแล้วหิวข้าวเลยอ่ะ นี่ อร่อยกรอบเห็นไหม แต่พูดตรงๆนะว่าขนมเกาหลีหรืออาหารเกาหลีส่วนใหญ่อะจะค่อนข้างติดหวานนิดนึงซึ่งอันเนี้ยจะมีความติดหวานเนาะแต่ไม่ได้หวานเท่ายีขนมต็อกบ็อกกี้อื่นๆเพราะว่าเอกมีลองแบบหลายแบรนด์เหมือนกันซึ่งบางแบรนด์คือถึงขั้นปัดตุ๊บกินแบบประมาณ2ชิ้นถึงทิ้งขยะเลยแต่ว่าอันเนี้ยอร่อยจริง จึง กินอีก ต่อมาจาก ขนมอีกแล้วเป็นตระกูลเยลลี่เยลลี่เยลลี่นะทุกคนซึ่งอันนี้ขอพูดตรงๆจากใจเลยว่าไม่รู้ว่าอร่อยขนาดไหนเพราะว่าซื้อมาฝากน้องนะคะทุกคนมีสีม่วงสีแดงสีเขียวเนาะถ้าเกิดว่าใครเห็นที่เอก haul ขนมเยลลี่อันนี้อันไหนอร่อยคอมเมนต์บอกหน่อยนะเพราะเอกยังไม่ได้กินนั่นเองเนาะทุกคนชิ้นที่2จ้ะ ต่อมาอันนี้คือไม่รู้ว่ามันเป็นรสอะไรแต่รู้ว่าแบบ packaging มันตอแหลมากเลยอะก็เลยรู้สึกว่าซื้อมาดีกว่าแล้วก็อันเนี้ยองุ่นรู้ว่าเป็นองุ่นเพราะมันสีม่วง แกะชิมเลยอันนึง นี่ อร่อย อร่อยอ่ะ รสชาติเหมือนขนมโยโย่อ่ะอร่อย work work ฉันขอสารภาพเนอะว่าทริปเนี้ยฉันหมดเงินไปกับของไร้สาระเยอะมาก อันก่อนหน้าเนี้ยก็จะแบบดูมีสาระนิดนึง แต่ว่าหลังจากเนี้ยมันก็จะไม่ค่อยมีสาระหรอก แต่ว่าช่วงเนี้ยประเทศไทยมันฮิตและต่างประเทศมันก็ฮิตอยู่ แต่ไม่รู้ว่าประเทศอื่นนะฮิตอะไรบ้างเนาะ ก็คือพวงกุญแจจ้ะ นี่จ้ะ นี่คือพวงกุญแจที่ฉันซื้อมาในทริปนี้เธอ อ่ะ เดี๋ยวขอมาลง detail กันหน่อยละกันนะคะกรุบๆเนาะ อันนี้เป็นชิ้นแรกที่เอกซื้อมานะคะทุกคนในทริปเลยนะคะ เป็น Truth นะคะทุกคน ซึ่งรุ่นน้องเอกบอกว่าอันเนี้ยมันเป็น Truth นะของ Treasure คือเอกอะบินกลับอะวันที่ 23 และ 25 เนี่ย เอกก็ไปคือไปคอนเสิร์ต Treasure ด้วยเนาะ รุ่นน้องเอกก็เลยบอกว่าเธอต้องมีนะถ้าเธอเป็น FC แบบว่า Treasure เนอะเอกก็เลยแบบอ่ะอีตัวไหนมันเป็นของจองอูไหนบอกเอกหน่อยสิเพราะเอกอะเมนจองอู พอรู้ว่าเป็นตัวนี้ปุ๊บก็คือซื้อเลยไม่ต้องคิดอะไรเยอะ คือมันน่ารักมากทุกคน อันนี้ซื้อใน LINE Shop น่ารักมาก ชื่อน้องอูปี้และตัวที่ 2 ตัวนี้เอกได้มาจากเอเวอร์แลนด์นี่ป้ายยังเขียนไว้อยู่เลยเอเวอร์แลนด์รีสอร์ทนะคะทุกคน ราคาอยู่ที่ 10,000 วอนนะ คือมันเป็นยูนิคอร์นนะ คือเอกเห็นแล้วมันแบบมันตอแหลดีก็เลยแบบเอ้ย ซื้อมาดีกว่า อีพวกเนี้ยฉันซื้อพร้อมกัน Powerpuff Girl Blossom ฉันชอบ Blossom มาก คือแบบ I love มากๆ Blossom ตัวนี้ราคา 12,000 วอนนะทุกคน น่ารักเนาะ และต่อมาโปเกมอนเธอ คือแบบฉันมันแบบเป็นเด็กยุค 90 แบบโปเกมอนเอยดิจิมอนเอยอะคือแบบเห็นแล้วแบบไม่ซื้อก็คือไม่ได้จริงๆ ซึ่งฉันชอบตัวนี้มาก อีวาหรือเอวาป่ะ คือมันเป็นม้าที่แบบน่ารัก มันเป็นม้าป่ะวะ หรือมันเป็นกวางหรือมันเป็นอะไรอะมันจริงๆจอกเหรอ มันน่ารักมาก ราคาอยู่ที่ 14,000 นะคะทุกคน นี้หรอนะคะแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เอกก็ love เหมือนกันมิวมิว ตัวสีชมพูตัวนี้เธอเห็นปะหน้ามันน่ารักมากๆเลยอ่ะคือแบบสมัยตอนที่เอกเล่นเกมแบบเกมบอยอ่ะมันแบบเป็นตัว rare หายากอะหนูเราเห็นแล้วเราก็แบบ ซื้อหน่อยราคาเท่ากันเนาะต่อมาอีกตัวหนึ่งราคาเท่ากันเหมือนกัน 14,000 นะคะเป็นปิกาจูเนาะแต่ว่าตัวนี้มันชื่ออะไรวะไลจูลีจูหรืออะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ คือไม่ใช่อะไรก็คือเราชอบโปเกมอนแต่เราไม่ซื้อตัวโปเกมอนตัว main เลยอ่ะมันก็ดูเป็นไปไม่ได้ไงแต่เอกรู้สึกว่าตัวเนี้ยเอกเห็นสมัยตอนเด็กๆเลยเอกว่ามันน่ารักดีเพราะมันดูเป็น baby โปเกมอนอ่ะก็เลยแบบซื้อเป็นเวอร์ชันนี้แทนละกันเพราะว่ามันน่ารักดีอะไรอย่างเงี้ย เซตสุดท้ายนี่จ้ะเป็นของซาริโอเลยซาริโอจ้าเป็นแบบ cinnamon แล้วก็คุโรมิแล้วก็ My Melody ราคาอยู่ที่ 8,000 วอนนะคะทุกคน น่ารักไหมมีเค้กด้วย ก็เนี่ยเดี๋ยวทั้งหมดนี้ฉันจะมาห้อยกระเป๋าให้คนเขารู้ไปเลยว่ากูเป็นคนขายตุ๊กตาหรือเปล่า น่ารักน่ารักจบของไร้สาระ ต่อมาไร้สาระไปแล้ว ทีนี้มาเครื่องรางของขลังกันดีกว่าเธอ นี่จ้ะจะดึง คือเอกอะแวะไปวัดวัดหนึ่งมา ซึ่งจำชื่อวัดไม่ได้ แต่ว่าเป็นวัดที่เขาบอกว่าฮิตมากๆ แล้วก็เวลาคนไปอะแล้วเขาไปขอพรอะมันจะจึ้งเลยแหละ แล้วก็เครื่องรางของขลังเขาอะคนไทยก็ไปแบกกันมาเยอะมากๆอะไรอย่างเงี้ย โดยเฉพาะอีป้ายเนี้ย คนไทยไปแบกมากันเยอะมากเธอ ราคา 5,000 วอนนะคะทุกคน ซึ่งจริงๆแล้วมันจะมีแบบเบอร์ 1 2 3 4 5 6 แบบหลายเบอร์มากๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันจะมีเบอร์ที่ฮิตอยู่ไม่กี่เบอร์นั่นเองเนาะ ซึ่งเอกก็ตามมาคือเบอร์ 1 กับเบอร์ 37 นะคะจำไม่ได้ว่าเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างนะ แต่ว่ามันจะมีเบอร์เบอร์หนึ่งที่รวมกันเลยอยู่แผ่นเดียวนะ แต่ก็คือหมด ก็เลยได้มานะคะทุกคน แต่ถ้าจะไม่ผิดรู้สึกว่าจะเกี่ยวกับเรื่องงานเรื่องเงินอะไรเนี่ยที่เอกเอามาหลักๆ นั่นเองเนาะ กับความรัก กำไลสิคะเกี่ยวกับเรื่องความรักไปเลยค่ะ อันนี้ราคา 20,000 วอนนะคะทุกคน คือจริงๆแล้วว่า ตอนแรกเอกไม่คิดว่าจะซื้อพวกกำไลอะไรแบบนี้หรอก เพราะเอกรู้สึกว่าแบบมันค่อนข้างแก๊สอะในความรู้สึกเราแบบเครื่องรางของขลังอะไรแบบนี้เนาะ แต่ว่าของที่เกาหลีอะเขาทำแบบให้มันดูน่ารักให้มันดูแบบใส่ได้จริงมากๆอะเธอ คือฉันเห็นว่ามันดูเป็น feel แบบจี้หัวใจ ใส่แล้วมันก็ดูน่ารักดีเนี่ยมันแต่งตัวสบายๆอย่างเงี้ย ก็เลยแบบซื้อมาใช้ดีกว่าขำๆแล้วก็บวกไปด้วยเรื่องความรักอะไรอย่างงี้นะเธอคือแบบเห็นป้าน่ารักมากแบบมีความกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกุ้งกลิ้งอะไรอย่างงี้เนาะกับอีกชิ้นหนึ่งฉันไม่รู้ว่าชิ้นเนี้ยเขาช่วยเรื่องอะไรจริงๆ แต่เห็นว่า detail ของมันนะเธอ มันคือปลาคู่เว้ยแล้วเอกว่ามันน่ารักดีอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบซื้อมาเป็น accessory ขำๆก็ได้ เพราะว่าไม่รู้ความหมายเลยว่าช่วยเรื่องอะไร ถ้าเกิดว่าใครรู้คือบอกหน่อยละกันเนาะเนี่ยแหละค่ะเครื่องรางของขลังเพราะอะไรบางทีชีวิตเรามันก็ต้องเสริมอะไรแบบนี้บ้างเนอะบางทีแบบว่าจะทำบุญอย่างเดียวก็ไม่พอมันต้องเสริมโชคลาภอะไรแบบนี้นั่นเองนะจ๊ะเดินทางมาถึงชิ้นสุดท้ายแล้ว ซึ่งชิ้นสุดท้ายนั้น ขอพูดเลยว่ากูซื้อมาทำไมวะ กูไม่เข้าใจจริงๆเลย รอบที่แล้วก็คืออะไรถุงร้อนที่เอามาใช้ในประเทศไทยด้วย กูงงมาก รอบนี้คืออะไรเจ๊ดึง คือปลั๊กนั่นเองเนาะหัวแปรงนั่นเองเนาะอันนี้คือเอกซื้อจากในเซเว่นเนอะคือเห็นเอกบ่นอย่างนี้ ขอพูดตรงๆนะเธอว่าถ้าเกิดว่าใครไปเกาหลีนะแล้วเธอนอนพวก Airbnb เนาะเธอเอาปลั๊กที่เป็นกลมๆแบบนี้ไปนะคะปลั๊กแบบที่เราใช้ที่บ้านเราที่เป็นแบบว่าแท่งๆแบบนี้ใช้ไม่ได้นะคะทุกคนต้องใช้หัวนี้เท่านั้นนั่นเองเนอะซึ่งฉันไม่ได้เอาไปฉันเลยต้องซื้อนั่นเองนะคะทุกคนคืองงมากแต่ว่า เอกก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าที่เกาหลีส่วนใหญ่เขาใช้หัวกันแบบไหนอ่ะ เพราะว่ารอบที่แล้วอ่ะเอกนอนโรงแรมเว้ยทุกคน หัวมันก็เลยเป็นหัวแบบปกติที่เราแบบใช้กันแบบหัว iPhone อย่างเงี้ย ก็ชาร์จได้ปกติ แต่รอบนี้เอกเสือกนอน Airbnb และเอกก็ไม่รู้ว่าหัวมันต้องเป็นหัวกลมแบบนี้ ก็เลยต้องซื้อมานั่นเองเนอะ เพราะฉะนั้นพกไปก่อน save เอาไว้ก่อนดีกว่าเนอะเนี่ยแหละคือสิ่งที่เอกตำมานะคะทุกคนก็มีทางมีประโยชน์แบบเป็นแฟชั่นกรุบกรุบกริบกริบแล้วก็มีทั้งแบบไร้สาระคลิปนี้ก็มา haul กรุบกรุบกริบกริบนะคะทุกคนทั้งหมดที่ซื้อในทริปเกาหลีทริปนี้นะคะ ก็ยังไงฝากติดตามคลิปอื่นๆด้วยและที่สำคัญคือใครยังไม่ไปดู vlog นะคะทุกคนไปดู vlog ด้วยนะคะ เพราะว่าจะมี vlog ปูซาน vlog ที่ Seoul แล้วก็มี vlog เอเวอร์แลนด์แยกด้วยรวมถึง vlog เกาหลีที่เป็น vlog week รอบที่แล้ว แล้วก็ haul Korea รอบที่แล้วอีกนะคะทุกคนรวมถึงซูเปอร์มาร์เก็ตรอบที่แล้วก็ไปตามดูได้นะคะ เพราะว่าฉันทำไว้อยู่ประมาณหนึ่งนะคะทุกคนยังไงก็คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะคะบ๊ายบายค่ะ
ฉันลืมว่านี่คืออีกชิ้นหนึ่งที่ฉันซื้อมานะจ๊ะ เป็น Adidas นะคะ รุ่นนี้เลย สีฟ้าพาสเทลแบบนี้คือจะบอกว่าสวยมากให้ดูก่อน คือไม่ใช่อะไร ตอนฉันซื้อที่เกาหลีสีแดงแล้วนะ มันเริ่มเน่าแล้ว ก็เลยซื้ออันนี้มานะคะ เพราะว่าใส่สบายมาก คือจะบอกว่ารุ่นเนี้ย เอกใส่เดินทั้งวันไม่กัด คือถือว่าดีมากนะ คือเอกชอบมากๆอ่ะ ก็เลยตามอันนี้มาอีกสีหนึ่งนะคะทุกคน happy มากเธออะรองเท้าแบบนี้มันจึ้งเนาะ มันเหมาะกับเราจริงๆเลยอ่ะ แบบอ๋อสีสวยมาก love มาก ที่สุดจบค่ะ จบจริงละ